สนับสนุนโดย 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H You Are My Fantasy แฟนฉันเป็นซุปตาร์ นี่คือรายการเดทรายการเดียวในประเทศ ที่คุณจะได้เป็นแฟนกันให้ฟินกับซุปตาร์ ตลอด 24 ชั่วโมง
ถึงวันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่า You Are My Fantasy นะครับออกอากาศให้คุณผู้ชมได้อยู่ใกล้ชิดแล้วก็กรี๊ดกราดกันไปนะครับ เกือบ 4 เดือนแล้วนะฮะ
ฮะ
4 เดือนที่ผ่านมาคุณรู้ไหมว่ามันเกิดกระแสอะไรขึ้นบ้างคุณ
ครับ
มีอะไรบ้างพี่
นุ้ย
ว่ามา
คือกระแสถ้าเอาในโลกออนไลน์ก่อนเลยนะแต่ละคลิปที่เราลงใน YouTube ลงในสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะยอดวิวนี่คือไปหลักหลายล้านวิวแล้วในอนาคตอันใกล้จะก้าวเข้าสู่100 ล้านวิวแล้ว
โอ
100 ล้านวิว
้
ไม่จบยังไม่จบ
ทำไมฮะ
ใน Twitter ในเทรนด์ Twitter มีแต่เชียร์มีแต่แฮชแท็กให้เป็นแบบคู่จิ้นกันเถอะเป็นคู่ฟินกันเถอะให้กิ๊กกันเยอะมากจริงๆเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าบางคู่เขาแอบไปคุยกันนอกรอบหรือเปล่า
เอ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้
อันนี้ไม่รู้ยังไง
ไม่รู้ฮะครับ
หรือนุ้ยแอบไปคุยกับเขานอกรอบหรือเปล่า
พี่ไม่ต้องพูดสิ แต่ด้วยกระแสแรงขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จัดพิเศษให้ฮะสำหรับแฟนๆของ
ครับ
You Are My Fantasy แฟนฉันเป็นซุปตาร์
ค่ะ
นี่คือเทปพิเศษฮะ
เทปพิเศษแล้วก็พิเศษขนาดนี้เนี่ยเราจะอยู่กันในสตูดิโอเฉยๆไม่ได้ฮะต้องพาคุณผู้ชมมาที่สถานที่สุดพิเศษแห่งนี้อย่างไอคอนสยามนั่นเองครับ
ฮะ
และในวันนี้กับการออกนอกสถานที่ครั้งแรกที่ไอคอนสยาม อภิมหาโครงการเมืองแห่งการใช้ชีวิตสู่โลกอนาคต จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ชนะใจซุปตาสุดฮอตกับเทปพิเศษ You Are My Cute Boy ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่เปลี่ยนคืนวันจันทร์ให้กลายเป็นคืนวันฟิน กับ 3 พิธีกร จอห์นวินยู ดีเจนุ้ย และกวางอรการ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ You Are My Fantasy แฟนฉันเป็นซุปตา
แฟนฉันเป็นซุปตา
ร์โอ้โห วันนี้
วันนี้นี่
อลังการงานสร้าง
มาก
ดูบรรยากาศสิคะนี่ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ
ครับ ครับ
นี่ฮาว
<laughs> นี่ห่าวด้วย
วันนี้นะคะ
ครับ
You Are My Fantasy ของเราต้องบอกว่าเป็นเทปสุดพิเศษ
อ๋อ
เพราะเรายกทั้งสตูดิโอนี่เลยนะ
ครับ
มาอยู่ที่นี่ค่ะ ไอคอนสยามอภิมหาโครงการเมืองแห่งการใช้ชีวิตสู่โลกอนาคต
โอ้ยดูแล้วเฮ้ยโอ้โหมาถ่ายนอกสถานที่ด้วยอยู่กันที่ไอคอนสยามแบบนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะหรือเปล่าต้องบอกว่ากฎกติกามีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย
ถูกต้องฮะแต่ไฮไลท์ของเราก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
เพราะว่าเขาจะได้เป็นที่หนึ่งในใจของซุปตานะฮะและจะได้ออกเดทกันในค่ำคืนนี้ด้วย ถ่ายปุ๊บเดทปั๊บถ่ายปั๊บเดทปุ๊บเลย
อย่างนั้นเลยนะ
ตรงไหนรู้ไหมกวนโสดในวันนี้เราคัดกรองมาแล้ว25 คนเท่านั้นแต่ละคนจัดว่าเด็ด โสด ทั้งกรุบ ทั้งกริบ
ครับ
ย่อยง่ายพร้อมใช้งานด้วย
พร้อมใช้งานด้วย
เพราะเขาเป็นหนุ่มโสดหน้าใสที่ไม่ได้มีดีแต่หน้าตาเขามาจาก CUTEBOY Thailand จากช่อง True4U ทั้ง 25 คนเลยค่ะ
เอาละ
อย่าเก็บไว้อย่าเก็บไว้ส่งเสียงออกมาฮะ โดยเฉพาะนุ้ย
ตอนนี้เนี่ยเราไปพบนะฮะกับหนุ่มๆ CUTEBOY กันเลยดีกว่าจ้าเชิญเลย โอ้ ขาสั้น โอ้
โอ้ตายแล้ว
ต้องรีบ
โอ้
พิธีกรผมทั้งสองท่านใจเย็นนะ
ยจัดบ่อยๆค่ะจัดบ่อยๆ
ครับผม ดูแต่ละคน ใสๆทั้งนั้น
โอ้
โอ้
ย
นี่ mini
นี
โอ
heart
่
้ย
โอ้
โอ้ยมีแนวแบบฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์
โอ้ยสูงเชียว
เฮ้ยทรงผม อ้าวขอเสียงกับหนุ่มโสดเราหน่อยได้ไหมฮะ ครับ
กรุบกริบไหมคะกรุบกริบไหม
กรุบกริบไหม
มากคุณ
มาก
แล้ววันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเป็นเทปพิเศษจริงๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ฮะไม่มีซุปตาฮะไม่มีซุปตาฮะ
ฮะ ฮะ ไม่มีเหรอ
แต่จะเป็นนุ้ยที่เป็นคนเลือกเอง
อ้าวน้องเขากดไฟ log out กันหมดเลย
เดี๋ยว
หยุด
อย่าเพิ่ง
ใจเย็นๆเนี่ย
จะทุบลูกโป่งกันหมดแล้ว
อย่าเพิ่งเฮ้ย
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
แต่น้องคนนั้นเขาก็พร้อมนะ
อ้าวนี่เขาได้อยู
อุ้ยกองเนี้ย
่
น้องเขาพร้อมอยู่ถ้าเกิดเป็นพี่นุ้ยผมก็พร้อมอร่อยครับพี่ ครับ
แต่เห็นแบบนี้นะ 25 คนที่ออกมา
ครับ
character ก็ไม่เหมือนกันแต่เป้าหมายเดียวกัน
อืม
เขาต้องการมาพิชิตหัวใจของซุปตาของเรา จะเหลือเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น
ใครนะครับจะเป็นที่หนึ่งในใจของซุปตาของเราแล้วก็จะไปเดทกันในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับเตรียมตัวลุ้นไปพร้อมกันนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเรามาพบกับซุปตาของเราดีกว่าคนนี้เป็นสาวสุดฮอตนะครับเป็นนางแบบหุ่นดีเป๊ะสวยอุ้ยเซ็กซี่มากเพราะฉะนั้นไปอยู่ใกล้ชิดกับซุปตานะฮะสาวโสดของเราคนนี้ดีกว่านะครับคุณคารีสา สปริงเก็ตครับ มาเลย
โอ้โห
เกินเรื่องเกินเรื่อง
คุณจอยใจเย็นใจเย็น
หยุดเช็คของ
โอ้ย พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหมสมแล้วที่เขาเป็นนางแบบ
แต่ก่อนอื่นเราต้องถามข้อมูลของสาวคนนี้หน่อยดีกว่า
เพราะสงสัยเพราะเมื่อกี้บอกมาทั้งสวยเก่งครบเครื่องอ่ะ
โอดอยู่ได้อย่างไรเป็นไปได้ยังไงครับ
มันเหมือนสะสมบารมีมาเพื่อแบบได้เลือกผู้ชายในวันแบบ grand opening ใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ย
เพื่อเราวันนี้ใช่ไหม
แต่ว่า
กี่ปีละ
หลายอยู่ค่ะ เหมือนผู้ชายที่เขาได้รับเราแบบไปเป็นแฟนเขาจะได้รู้สึกเหมือนแบบโหแบบโสดมาหลายปีแล้วเขาแบบอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้อาจจะเป็นวัน grand opening ของเขาก็ได้
แต่ไม่ต้องห่วงไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับเพื่อนสนิทนะครับที่พร้อมจะมาให้คำแนะนำ
แนะนำหรือเอากลับเองก็ไม่แน่ใจด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมาช่วยคัดให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราต้อนรับเพื่อนสนิทนะฮะของคุณคารีสานะครับคุณเมทัลคุณบักไผ่และคุณไอซ์ครับเชิญเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาเป็น Charlie Angels นะคะ
คืออะไรอ่ะ
ธีมเชิญตรงกลางเลยค่ะ
นี่คือ
เราอยู่ด้านนี้
คือเหมือน
คิดมาแล้ว
เหมือนจะมาปกป้องดูแลเพื่อนของเรา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเชิญประจำที่ก่อนดีกว่านะครับเชิญเลย เชิญเลยเชิญเลยอ่ะ เพื่อนๆแต่ละคนสนิทกับสาวสุดฮอตคนนี้ได้อย่างไร
เหมือนเริ่มที่ผักไผ่
ก่อนครับ
เพ
เพราะว่าอยู่
สนิทมานานสุด
ใช่ค่ะอยู่โมเดลลิ่งเดียวกันค่ะ
คุณไอซ์คุณไอซ์
คุณไอซ์
ไอซ์เป็นเพื่อนสนิทผักไผ่ค่ะก็เลยเหมือนรู้จักอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนิทกัน
ก็เลยกลายมาเป็นก๊วนเดียวกัน
ใช่
นะครับ
ของเมทัลมาทีหลังสุดก็คือเหมือนเราเจอกันตามงานเขาดูสดใสเกินเบอร์กว่าชาวบ้านเขา
อยากให้คิดได้สองมุมนะคำว่าสดใสเกินเบอร์คืออะไร
อย่างเช่นเจอที่ music festival อย่างเงี้ยเขาก็จะคนอื่นเขาก็จะแบบ
ต้องลุก
แค่นี้คนนี้เขาก็จะถอดรองเท้าแล้วเขาก็จะมีความแบบว่า อันนี้ทำท่าเบาๆนะแล้วหนูก็เป็นเหมือนกันแล้วก็เลยเฮ้ยเจอเพื่อนแล้ว
โอเควันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะไปเดทกับคุณคารีสาของเรานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะลองฟังเสียงของ หนุ่มๆของเราบ้างให้เขาทักทายเราอะไรอย่างเงี้ย ได้สิครับโอ้โหโผล่มาสักขนาดนี้อยากจะฟังเสียงของหนุ่มคนไหนเป็นพิเศษครับคาริสา
ถ้าคาริสาไม่เลือกพี่ขอเลือกก่อนได้ไหมคะ
ให้คนโสดเลือก
คุณไอซ์
เฮ้ยน้องกิตก็น่ารัก
จิ้มมาหนึ่งคน
กิตละกันค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกคุณคาริสาครับเชิญครับ
ถึงกริชจะไม่สูงเท่าไหร่แต่กริชพกความสดใสมาเยอะนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะกริชความสูงเป็นเพียงแค่ตัวเลข
เราจะต้องมาล้วงลับ เรื่องราวนะฮะความรักในอดีตของคุณคาริสาหน่อยดีกว่าแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับ โพเดียมของเราจะเป็นไฟใช่ไหมใช่ไหมสามารถกดแบบว่าดังแบบว่าล็อกเอาท์ได้แต่คราวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเป็น
ไง
เอ้ยจะเป็นระบบแบบ ระเบิดฮะไอที่ไม่ตรงสเปคเนี่ยนะครับลูกโป่งที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยมันจะระเบิดทันทีเลยคาริสาครับพูดถึงรักครั้งแรกเลยนะครับเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
คือตอนม.1 ค่ะ
ม.1 เหรอ
ใช่เขาว่าเป็นรุ่นพี่ม.3 แล้วหนูอยู่ม.1 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้รุ่นพี่
ข้ามรุ่นเขามาจีบเราเหรอ
ก็เหมือนตอนแรกมันเหมือนแบบโดนแกล้งๆคนแบบเชียร์ก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนตอนเด็กอะเขินไปเขินมาแล้ว
ต้องถามก่อนว่าตอนนั้นนี่เราแบบว่าคนจีบเยอะไหม
ก็ เอาก็เยอะแหละแต่พูดไงให้ดูไม่หมั่นไส้ของ
พูดไปเลย
พูดไปเลย
ไม่ต้องเกรงใจใคร
ใช่ฮะ
เยอะพี่ทุกระดับชั้น
โอ้
ที่หนูมีซีนแบบรุ่นพี่ม.4 มาแบบดีดกีตาร์ให้ฟังในห้องอะไรอย่างเงี้ยเลย
แล้วเราทำไง
หนูก็แบบโอ้ยหนูหูอะไรอย่างเงี้ย
สวยสวย
สวยมาก
เจ๋งอ่ะอ้าวด้านหลังฟังไว้นะดีดกีตาร์ก็ไม่ช่วย
ตอนนี้น่ารักแล้วตอนนี้ใจดีแล้ว
อ๋อตอนนี้โอเค
อันนั้นสมัยก่อน
รักเด็กรักเด็กเพราะฉะนั้นก็คือรักแรกเนี่ยก็คือได้พบกับคนนี้ซึ่งเขาเป็นรุ่นพี่ม.3
ใช่ใช่ใช่หนูคุยกับเขาอยู่แล้วหนูแอบไปมีกิ๊กนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่ดุไม่ด่าไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเดี๋ยวนะ
มีกิ๊ก
ซึ่งตอนนั้นมีหลายครั้งไหมคะ
ตลอดเวลาค่ะ
จริง
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
เราไม่รู้จักความรักเราไม่รู้จักคำว่าแฟนตอนเด็กเรากำลังอยู่ในเกมฝึกการคารมดี เดี๋ยวมันคือการ train เพื่อเอามาใช้ตอนโต มันคือประสบการณ์ใช่ไม่ใช่ มันคือแบบมันคือคลาสเรียนที่วัยรุ่นทุกคนต้องผ่านแล้วก็ตกตะกอนเอาสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมาใช้ตอนโตอะไรเงี้ย
นี่
ตอบดีมาก
เลยสามารถทำให้การมีกิ๊กเนี่ยดูดีขึ้นมาเลยนะ
ดูเป็นผู้หญิงที่มองการไกลและวางแผนอนาคตของตัวเอง
แหม
เราคบกับผู้ชายคนนี้มานานขนาดไหนฮะ
3 ถึง 4 ปี
รู้ไหมเดี๋ยวถามก่อนว่า
เคยเจอหมดแล้ว
งั้นเล่าหน่อยว่าช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง
ถ้าช่วงนั้น
คือตอนนั้นนะเขาไม่ได้อยู่ใน part มัธยมหนูแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังเคยเจอผู้ชายคนเนี้ยเหมือนเวลาหนูกลับพัทยาแล้วพาเขาไปด้วย
พี่ชายเรา
เป็นพี่ชายที่ดีมาก
เคยไปเจออะไรรู้สึกว่าเขาน่ารักเขาแบบเขา take care เหมือนที่คาริพูดเลยคือทุก detail อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนถ้าเจออ่ะจะคิดว่าอยากให้คนนี้เป็นพ่อของลูก
ใช่ ใช่
เขาอยากเห็นเลยอะอยากรู้จัก
คือหนูเคยรู้สึกว่าแบบแก่ไปแล้วหนูโสดอะแล้วถ้าเขายังโสดหนูอยากกลับไปหาเขานะหนูรู้สึกว่าแบบถ้าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีแต่ว่า
เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเราไปพบตัวจริงเลยดีกว่านะครับขอต้อนรับนะครับคุณบัณฑิตมาเลยอยู่ไหน
จริงปะเนี่ย
ค่ะอยู่ไหนคะ
พูดจริงป่ะ
จริง
ไม่จริงเขาอยู่พัทยาไม่จริง
เฮ้ย
แป๊บนึงตกใจ
คุณอย่าหันไปไกลสิ
เฮ้ยแล้วหลังจากรายการนี้ออกไปนี่
เขาชื่ออะไร
ไอจีเต็มแล้วนะ
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
เลยนะ
บัณฑิต
คุณบัณฑิตค่ะเก้าอี้นะคะ
คุณนั่งนี่เลยคุณนั่งนี่เลยเดี๋ยวผมนั่งนี่เอง
จริงปะเนี่ยตกใจไง
ตกใจ
เพราะว่าเล่าไปเยอะไง
คุณบัณฑิตเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้
แป๊บนึงวันนึงเดี๋ยวน้ำเมคอัพคือเล่าเขินเล่าไปเยอะอะ
เมื่อกี้ที่เขาเล่ากันอยู่เนี่ยคุณได้ยินทั้งหมดเลยไหม
ครับ
ได้ยิน
รู้สึกไงบ้างบัณฑิต
ได้ยินแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกดีครับตรงที่เขาบอกว่า ถ้าเขายังไม่มีแฟน แล้วเรายังไม่มีแฟนในอนาคตตอน
เฮ้ยไม่ร้องดิ
อาจจะ <laughs> กลับมาคบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แปลว่า
ไม่ใช่คนนี้
อุ้ย ช่างแต่น่าโกรธแล้วเนี่ย
บัณฑิตพี่ถามหน่อยทำไมตอนนั้นเราถึงแบบมีความอดทน หรือเราไม่สนใจเขาว่าเขาไปมีกิ๊กมีคุยกับใครหลายคน
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา
สวยแหละสวยแหละสวยแหละ
ให้เขาตอบให้เขาตอบ
ตอบแหมไม่ต้องมาแก้เขินตัวเองเลย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ ยังเป็นห่วงเขายัง รักเขาอยู่อะไรเงี้ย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 
อยากรู้ว่านะคืออาจชอบอะไรในตัวเขา
เขาเป็นคนที่น่ารักมากครับแล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงเป็นคนที่ active
แล้วเขาเหวี่ยงเบอร์ไหนบ้างไม่เอานู่นไม่เอานี่ไม่เอานั่น
ตอบได้ตอบได้
เขาก็ไม่ได้ค่อยได้ไม่ได้เหวี่ยงอะไรนะครับเขาก็น่ารักอย่างเงี้ยครับ กับทุกคน
คือตอนที่แยกกันเรารู้สึกไงบ้างบัณฑิต
นี่ก็ต้องเสียใจครับ
ระดับไหนร้องไห้ไหม
ก็เคยมีครับเคยมีอยู่ครับ
เคยมีคือ
เคย
ร้องไห้เหรอ
ครับ
จริงเหรอไม่รู้เลย
ฮะการ train มานะ
อยากรู้ตอนนี้คุณมีแฟนหรือยังฮะตอนนี้คุณมีแฟนหรือยังฮะตอนนี้คุณมีแฟนหรือยังฮะ
ยังครับ
เราต้องเชิญเขามาค่ะเทปหน้า
นี่หรือเอาอีกโพเดียมหนึ่งเพราะเขาก็ไม่ต่างจาก CUTEBOY เลยนะไปยืนได้เลยอ่ะ
ยังหน้าเด็กอยู่เลยปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณบัดดี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวเชิญตรงนี้ก่อนนะครับเชิญเลยครับโอเคได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ประทับใจกันซะตั้งแต่เปิดเทปเลยนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องมา ตัดสเปคกันแล้วแหละนะครับคือคุณต้องบอกเราแล้วแหละว่าสเปคของคุณณปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไงมองแบบเบื้องต้นเลยว่าฉันต้องการแบบไหนฉันรู้สึกว่าแบบนี้แหละใช่
บางคนชอบสูงกว่าบางคนชอบการศึกษา
นิดหน่อย
อายุมากกว่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะขอโทษ
21ค่ะ
21ต้องมากกว่า21เงี้ยเหรอ
ปีอะไรนะ
41 98
41 2541เอาละครับ CUTEBOY อยู่ด้านหลังนะครับต้องบอกเลยนะครับใครเกิดหลังปี 2541 เป็นต้นไปนะครับต้อง log out ครับ
โอ้ย นี่ไง
ไปแล้ว
สอง
โอ้ย โอ้ไปแล้ว ก็ ไปนะฮะมีไหมฮะ
โอ้เพราะฉะนั้น CUTEBOY จาก 25 คนมีหนุ่มวัยละอ่อนที่ไม่ถูกสเปคของน้องคาริสาทั้งหมด 9 หนุ่มโสดด้วยกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือ 16 หนุ่มโสดที่จะได้ไปต่อแต่ว่า 9 คนนี้ยังมีโอกาสดึงกลับมาได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราเชิญทั้ง 9 หนุ่มโสดออกมาเลยดีกว่านะคะ
มาเลยครับ หนุ่มๆทั้งหลายเชิญเลยหนุ่มสองเรามาด้านหน้านี้เลยครับ ไปแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปไป 9 หนุ่มโสดนะครับที่โดนคัดออกมานะครับตามสเปคที่คุณคาริสาบอกไว้นะครับพี่นุ้ยก็ดูยิ้มแย้ม
คือนุ้ยพูดตรงๆเลยนะครับว่านุ้ย
เดี๋ยวไอ้เสียงหัวเราะแบบนี้เหมือนแบบว่าโอ้ย
สะดุดรักค่ะ แนะนำตัวทีละคนดีกว่าอยากรู้ว่าอายุเท่าไหร่ด้วยฮะ
เชิญครับเดี๋ยวแนะนำตัวแล้วก็บอกอายุนิดนึง
สวัสดีครับผมชื่อว่านอายุ 19 ปีครับผมปีนี้19
19 ปี
ถึงผมจะเด็กกว่าแต่ผมก็เด็ดนะครับผม
เด็กสมัยนี้
แล้วทำไมเพื่อนๆถึงแบบเฮ้ยแกเฮ้ยเด็กมันมีของว่ะเด็กมีของ
หมายถึงว่าบ้านเขาทำสวนดอกไม้
อ๋อเด็ด
ดอกไม้เด็ดดอกไม้
เด็ดอย่างนี้
ชอบเด็ดดอกฟ้าอะไรอย่างนี้ ต่อเนื่องครับเชิญครับ
ชื่อบิ๊กครับอายุ 19 ปีครับผม
ก็
สุดยอด
มีดีแค่เอวครับนอกนั้นเลวหมดเลยฮะ
เดี๋ยวยังไงอย่างนี้เหรอ
ชอบคนเลวชอบคนเลว
ผู้ชายในทัศนคติแบบไทย
คุณพูดมันจะเห็นภาพเหรอฮะ มีเพลงไหมฮะขอเพลงหน่อยได้ไหมอ่ะให้ให้จ้า ให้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 
อยากหน้าใหญ่
ดูเพลินดูเพลิน
ต่อ
ไปฮะ
ครับ
ก็ชื่อกล้องครับอายุ 17 ครับ ความรักก็เหมือนการลงทุนนะครับ จะขาดทุนหรือกำไรผมก็กล้ายอมเสี่ยงครับ เป็น businessman
เขาพร้อมเสี่ยงนะฮะคาริสา
โอ้โห17 มันยังขนาดนี้ 21 มันจะขนาดไหน นะครับ
ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
อ้าวกริชกริช
กริชนะครับอายุ 17 ปีครับ
เฮ้ยไม่เอาแบบสำเนียงนี้เอาสำเนียงกริชตลอดประโยคได้ปะ
ขอสำเนียงกริชตลอดทุกประโยคได้ไหมฮะ
ก็อยากจะบอกพี่คาริสาว่า กิจผิดเองที่กิจเกิดช้าไปแต่ว่าอยากให้พี่ลองเอากริชไปบาดใจสักนิดนึงได้ไหมครับ
เขาบอกเขาผิดเองที่เขาเกิดช้าไป
แล้วเขาไม่ได้พูดอย่างเดียวนะสีหน้าเขาว่าออดอ้อนเหลือเกินคุณ
ที่ดิ้นขนาดนี้เพราะว่าอะไรคะ
ดีฮะ
อ้าวต่อ
เลย
สวัสดีครับเทอร์โบครับอายุ 19 ปีฮะ
จะบอกอะไรพี่คาริสาบ้างฮะ
ก็ถึงจะเป็นเด็กดูติงตองติงตองแต่ในใจ thinking about you นะครับ
น่ารัก
ติงตอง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 แต่ว่า thinking about you ถามคาริสาก่อนแล้วกันมีอยู่ในใจบ้างไหมว่าอยากจะแบบให้หนุ่มโสดของเรานะครับที่อายุน้อยกว่ากลับเข้าไปด้านในตอนนี้มี9คนมีอยู่ในใจสักกี่คนเลือกเองหมดเลยไหมหรือว่าจะให้เพื่อนช่วยด้วย
ให้ลูกโป่งเพื่อนไอ้คนละอันเดียว
อ่ะคือหมายว่า
ให้เพื่อน
3เรา1
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้คุณคาริสาเนี่ยเป็นคนเดินเข้าไปมอบลูกโป่งให้ละกันนะครับจะได้เป็นการ lock in เขากลับเข้าไปด้านใน
เพราะไม่งั้นเนี่ย
ให้เขาหันหลังได้ปะหนูแบบเขินอะแล้วแบบถ้าหนูเอาไปที่หลังแล้วค่อยหันมาได้ปะไม่อยากให้คน
ได้อ้าวหนุ่มๆหันหลังหันหลังเลย
ดูเลยค่ะ
คนแรกจะเป็นใครครับจะมารับหัวใจจากเรา รับไปเลยรับไปเลยรับลูกโป่งไปเลย
ขอเพลงอีกรอบได้ไหมคะทำ
เพื่อนเพื่อนอยากดู
อยากเห็นค่ะ
เต้นไปเต้นไป
ขอบคุณครับ
มานี่ยืนตรงนี้มา
แต่เดี๋ยวนะขอย้ำสโลแกนเขาก่อน
ครับ
มีดีแต่เอวนอกนั้นเลวหมดเลย
คนที่สองมาเลยฮะ
แอบเห็นแบบอนาคตอะ
แอบเห็นอนาคต
อนาคตสดใสแบบตอนโตอะไรอย่างเงี้ย
ใครอะคนไหนอะ ยังไงอะไอ ยังไงอะไอ
13
ไม่ติดค่ะไม่ติดเป็นสีสันไง
เดี๋ยวนะนี่
มาเลยมา
นี่เลยมา
เห็นอนาคตไหมว่าจะสดใส
เหลืออีก2ครับ
ไอ้ให้ลูกหนึ่ง
ได้ลุกลุก
โอเคคุณนายครับ
ได้เหรอคะ
ไอ้ลุยเลย
มีซองมีซอง
ไอ้จ้าไอ้ เต้นเข้าไปเต้นเข้าไปเต้นเข้าไป
สี
ไอ้เต้นเข้าไปเต้นไปเต้น
เอามาครับมาคริสมาเลยฮะเอาละไป3แล้วและคนสุดท้ายต้องเป็นคุณ
ได้ค่ะอันนี้ขอเลือกเอง ได้ยินเรื่องราวแสบๆหลังไมค์รู้สึกสนุกขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
สนุก
โอ้โหเป็นธรรมดาได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ลุยค่ะ
หนุ่มคนสุดท้าย
เหมือนกันเนาะ
กลัวเหมือนกัน
เก็บข้อมูลแบบละเอียดมากเลย
จ้าจ้าจ้า
จ้า
ไม่ได้เอามาให้ แค่เต้นด้วยเฉย
ๆอ้าว
แค่สะกิดเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
สะกิดเล่นเหรอ
ล้อเล่นบ้าง
คือมันมีหนุ่มคนนี้แหละค่ะมันเข้าไปพูดให้ใครได้ยินไม่รู้บอกว่าไม่อยากให้พี่คารีสาเลือกเลยอ่ะอยากกลับบ้านก็เลยอยากรู้ว่าถ้าสมมติมีโอกาสได้ไปเดทกันอ่ะยังอยากกลับบ้านอยู่เปล่า
นี่ตัวจริงตัวจริง มาฮะ
โอ้ยดูนิ่งเลยนะเนี่ยดูนิ่ง
เดี๋ยวนะต้องถามเขาก่อนว่ายังอยากกลับบ้านอยู่
อยากกลับบ้านอยู่เปล่า
ก็วันนี้ให้ถึงตี 4เลยครับ
ชอบผู้ชายแบบหยิ่งๆอะค่ะแล้วรู้สึกเหมือนมี mission อะ
มี mission ทั้ง5คนไม่ได้ไปต่อไม่เป็นไรนะฮะไปบ้านพี่ได้เลยฮะ มา
อ้าวปรบมือให้กับ5หนุ่มโสดของเราก่อนนะครับเชิญเลย นะครับ
เอาล่ะ
4หนุ่มนะครับพวกคุณได้ไปลุ้นต่อในรอบต่อไปนะครับแต่ว่าจะเจออะไรเดี๋ยวต้องกลับมาดูกันอีกทีนะครับนะเพราะฉะนั้นเชิญกลับไปที่โพเดียมได้เลยเชิญครับ
ช่วงหน้าทั้ง3เพื่อนสนิทจะต้องหนักใจกับการตัดสเปค
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
และเดทของคาริสาจะโรแมนติกขนาดไหนห้ามพลาด
เวลาที่เราอยู่กับคนที่เราคุยหรือคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มุ้งมิ้งเหมือนกัน